ซึ่งวันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮียกากหมูเขาอร่อยเว้ยนี่ดูดิแค่จิ้มก็เละแล้วอะสวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ถือว่ามาแก้ตัวจากครั้งก่อนที่มาที่ร้านเราไม่ได้กินนะครับก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโกสาครั้งก่อนก็มานะครับสรุปแล้วมาคนก็เยอะแล้วก็ปิดด้วยซึ่งวันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันไม่รู้ว่าเราจะได้กินหรือเปล่านะคือคนเยอะมากๆที่ร้านอ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะมาเนี่ยแนะนำว่าให้มาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงราวๆราวๆเนี่ยอย่ามาสายเกินกว่าบ่ายสามโมงเพราะว่าครั้งก่อนมาประมาณบ่ายสาม
ปิด
คือสรุปแม่งหมดหมดเกลี้ยงเลยก็ต้องไปหาที่อื่นกินตอนนี้ก็หิวแล้วด้วยถ้าสังเกตดูลองแพนกล้องคือคนเยอะโคตรๆคนเยอะมาก
ปิด
ไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งด้วยหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าร้านโกสาเนี่ยอยู่แถวแถวจตุจักรนะเขาเรียกสวนอะไรนะสวน
สวนรถไฟ
สวนรถไฟนะครับ ใช่สวนรถไฟนะไม่ใช่ตลาดรถไฟนะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันดีกว่าตอนนี้หิวมากๆแล้วประมาณบ่ายโมงแล้วยังไม่กินอะไรเลยนะครับไปดีกว่าก็มานั่งที่ร้านแล้วนะฮะตอนนี้คนเยอะมากๆคือคนโคตรเยอะคือคนเยอะจริงคือแถวแถวเนี้ย
เต็มทุกโต๊ะอ่ะ
คือแถวแถวเนี้ยที่อื่นอะร้านอื่นๆใกล้ๆเคียงอะครับ
เต็มทุกโต๊ะอ่ะ
ไม่มีร้านค้าขายเลยนะคือแถวเนี้ยเงียบมากแต่ว่ามีร้านโกสาเนี่ยคือแม่งขายดีอยู่ร้านเดียวอะคือแถวนี้แม่งแบบปิดกันหมดเลยนะ
อืม
แต่ว่าร้านโกสาคือแม่งโดดมาอยู่ร้านเดียวอะคือคนแม่งอย่างเยอะอะคือแบบไม่ไปแบ่งให้ร้านร้านอื่นเขาบ้างเลยอะใช่ไหม
อืม
คือแถวนี้คือแบบแม่งโคตรเงียบจริงๆตอนแรกที่เข้ามานึกว่าแบบเฮ้ยแม่งมาถูกหรือเปล่าวะใช่ไหม
อืม
ครั้งก่อนอะปกติตรงนั้นจะมีร้านค้าขายวันธรรมดานะ
เยอะ เยอะมากเลย
อ๋อแต่
แล้ว แล้วเขาจะเดินไล่มาจนถึงร้านผม
อ๋อเสาร์อาทิตย์ปิดเฉยๆใช่ไหม
แต่ที่เขาปิดตามราชการ
อ๋อเหรอผมก็นึกว่าโดนพิษโควิดไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาปิดตามราชการเขาให้ขึ้นมาข้างบนนี้
อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนมันจะอยู่นี่
ก่อนอยู่ข้างในนั่นแหละตอนนี้เขาปรับภูมิทัศน์เขาก็ย้ายขึ้นมาข้างบน
อยู่ข้างใน อ๋อ ทำให้มันเป็นแบบล็อกๆดีขึ้นเนาะ
อ่าแล้วเราก็มาเสียตามขั้นตอนเขาเลย
อ๋อ
เรามาเสียทำถูกต้องเลย
อ๋อ
อย่างรถไฟเนี่ยเราเสียให้เขาเลย
เสียให้เขาเขาเพราะเป็นที่ของรถไฟใช่ไหมลุงอ๋อเฉพาะร้านลุงนี่คือขายดีทุกวันอะ โอเคครับผมขอบคุณครับลุงเขาบอกว่าเขาขายที่เนี่ยมานานแล้วนะเป็นสิบสิบปีนะแต่ว่าตอนแรกเขาอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่นี่แต่ครั้งเนี้ยที่ของการรถไฟอ่ะเขามาแบบจัดเป็นล็อกๆให้มันมีความเป็นระเบียบมากขึ้นเขาก็เลยมาอยู่ตรงเนี้ยเป็นที่ประจำคือปกติแล้วว่าเขาบอกว่าที่ข้างหน้าที่มันเห็นเงียบๆอ่ะไม่ใช่ว่าโดนพิษโควิดเลยนะแต่ว่าเขาบอกว่าเขาเปิดเฉพาะวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ลุงเขาบอกว่าคนทำงานอ่ะเยอะเขาก็แวะเวียนมากินเขาบอกว่ายิ่งวันธรรมดาเนี่ยนะตอนเที่ยงๆอ่ะที่เนี่ยคือคนแบบต่อคิวรอกินกันเลยนะคุณผู้ชมแบบโอ้โหของเขาดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองมากินดูแล้วกันนะคุณผู้ชมสั่งกากหมูไปสองด้วย
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
เออแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้
เพราะว่าคนที่นั่งอยู่นะส่วนมากที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือโต๊ะว่างๆนั่นเลยยังไม่ค่อยมีใครได้กับข้าวมากินกันเลยเอ้ยยังไม่ค่อยมีใครได้ก๋วยเตี๋ยวมากินกันเลย
โต๊ะ โต๊ะว่างๆหมายถึงว่าบนโต๊ะอ่ะยังว่างอยู่
บนโต๊ะอะนะบนโต๊ะยังว่าง
แต่แต่เก้าอี้ยังไม่ว่างเลย
เออ
เขาบอกถ่ายได้นะที่เนี้ย
ถ่ายได้เหรอ
เออปวดขี้อยู่พอดีเลย
เออ
<laughs> ปวดขี้อะ คนละถ่ายมึงก็ตอบกูดิคนละถ่าย
กูดูนู้นอยู่
อ๋อแม่งไม่สนใจผมนะไอ้เหี้ยเห็นสาวมาแม่งมองสาวแล้วไอ้ชิบหาย
อ่า <laughs> ไม่คนมันเยอะคนมันเยอะ
ผมสั่งกากหมูให้คุณไปด้วยนะที่หนึ่งกากหมูอ่ะคนจากกากทางมึงอ่ะต้องกินกากหมู
สั่งเนื้อ
เออ
สั่งเนื้อแต่เอากากหมู
เออ
มึงไม่เอากากเนื้อมามั้งวะ
กินผสมกันนะ กากกากเออกากทำไมเขาไม่ทำกากเนื้อวะนะ
เออไม่กากวัววะ
เออกากเนื้อวัว
ไม่ไม่กากหมูเขาคิดตังค์ปะวะ
คิดดิคิดตั้งดิ
คิดด้วยเหรอ
จานละสิบบาทถ้าเกิดจากหนูหมูไม่คิดนะกู <laughs> กระจายบอกเลยกระจาย
ขอเขาทั้งหม้อ
เออ ไอ้เหี้ยสั่งก๋วยเตี๋ยวมาชามเล็กๆกันนะเอากากหมูมาเติมให้มันเต็มชามเลย
เขาได้กำไรตรงกากหมูนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย มึงตลกวะพนักงานเขาเยอะนะคือถ้าเกิดไม่เยอะไม่ไหวหรอกรอนานตายห่า
มึงรู้ได้ไงว่าคนไหนพนักงานคนไหนลูกค้า
มึงไม่เห็นที่เสื้อเขาเรื่องไง
ไม่ซื้อเขาไม่ได้มีโลโก้โลโก้เลยนะ
มีเขามีเขียนบอกอยู่ว่าเออ
อ๋อมีเขียนบอกใช่ไหม
บอกอยู่ว่ากะเพราในเป้งอ่ะ
กูมากินก๋วยเตี๋ยว
เขามาเขามาช่วยร้านเขามาช่วยร้านที่นี่เออ
อ๋อ
อุ้ยเหี้ยร้อน เหี้ยร้อน
เปลวไฟแม่งขึ้น
และแล้วครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับเฮ้ยคนเยอะแต่ว่าไม่ช้านะคุณผู้ชม
ตอนแรกนึกว่าจะรอนานนะ
เออตอนแรกนึกว่าจะรอแบบสองสามชั่วโมงอ่ะจริงๆไม่ใช่รอชั่วโมงเดียวเอง
กลับบ้านเนี่ยสองสามชั่วโมง
เฮ้ยไม่ใช่รอไม่นานประมาณ
รอไม่นานมาสิบนาทีเองมั้ง
สิบกว่านาทีเนาะ สิบนาทีได้แบบแต่สิบนาทีนี่ทำให้กูแบบเหงื่อแตกได้ขนาดนี้นะสั่งอันนี้ไปคุณผู้ชม โคตรน่ากินกากหมูลองกินดูก่อนกากหมู อือหือ เฮ้ยไอ้เหี้ยกากหมูเขาอร่อยเว้ย เพิ่มมีความแบบเค็มๆมีรสชาติไม่จืดไม่จืดลองจุ่มนะ กินเปล่าๆอร่อยกว่า ส่วนพระเอกเรา อย่างนี้น่าจะเป็นเวียศุกลวัฒน์
อะไรวะ
พระเอก ไม่มีอะไรหรอกแต่แค่อยากบอกเฉยๆไม่ใช่เกาหลี
อันนี้สั่งเกาเหลาไปเหรอ ไว้ตายแล้ว
กูไม่ได้คุยกัน
เฮ้ยมีเอ็นเนื้อให้ด้วยเหรอ
มีเอ็นดิ
เอออันนี้มึงสั่งแบบทุกอย่างหรือว่าสั่งอะไรไปวะ
ไม่ยกเว้นตับกูไม่กินตับไง
อ๋อตับเนื้อนะตับวัวเหรอ
เออตับวัว
อ๋อไม่รู้ตกลง
ไม่กินตับ ไม่กินตับที่นี่
ปกติไม่ค่อยได้กินไง
เดี๋ยวก็ไปกินตับที่ห้อง
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> ไม่ไม่ชอบไม่ชอบโอเคเดี๋ยวชิมน้ำแบบเปล่าๆยังไม่ต้องปรุงก่อน เฮ้ยรสชาติเขากลมกล่อมเว้ย ผมว่าไม่ต้องปรุงเลยก็ได้คือแบบเขามีความแบบเติมรสชาติเผ็ดหวานเค็มมาให้อยู่แล้วอะคือแบบรสชาติเขากลมกล่อมกลมกล่อมนะเว้ยเดี๋ยวลองเอ็นก่อนเอ็นแม่งโคตรน่ากินอะ อร่อยเลย
ข้าวเปล่าอร่อย
มุกล็อกเดิมอยู่แล้วไอ้ที่ <laughs> ให้เข้าอวยเข้าปากแกนี่ มาดูในส่วนเนื้อตุ๋นกันบ้างนี่ดูดิแค่จิ้มก็เละแล้วอะน่าจะเก็บมาหลายวันอยู่ ชื่นชมเลยเว้ยแบบว่า เนื้อตุ๋นเนี่ยคือนุ่มมาก คือแบบแค่เอาลิ้นดุนๆอ่ะมันแบบแตกเลยเว้ยคุณผู้ชมถึงว่าไม่แปลกใจคนเยอะ อืม เออผมว่าอร่อยเว้ย แต่ร้อนที่ผ่านเลย
เขาปรุงมาในน้ำ น้ำก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
เออใช่ใช่นี่ ขอลองชิมเนื้อสดดูบ้างเป็นไง
เนื้อสดที่ไหนวะกูเห็นมันสุกแล้วน่ะ กินข้าวไปอะมึงอะ
ใครพูดอะไรวะเหี้ย เฮ้ยแต่น้ำอร่อยมากโคตรอร่อยเลย บอกเลยนี่ โคตรทีเด็ดผ้าคีริ้ว
นี่มีผ้าขี้ริ้วเอาไปเช็ดเหงื่อไป
อืมถ้าเขาไม่ผ้าคีริ้วนะคุณผู้ชมเหงื่อแตกก็เอาเนี่ยมาเช็ดเหงื่อทุย
เออนี่ไงตับ อ๋อนี่ไงตับวัว
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ตับวัว
อะไรวะ
เหมือนแบบเป็น ม้ามอะไรเปล่าไม่รู้ไม่ใช่ตับตับมันจะเป็นแผ่นๆกว่านี้
ตับวัวไม่ได้เป็นอย่างงี้วะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันก็คล้ายๆตับหมู
ถ้าเกิดถูกกินแล้วขมก็น่าใช่ตับแหละ
งั้นมึงรีบรีบรีบกินแล้วก็บอกรีบๆขมด้วย
อือ
ใช่แล้วแหละขมปีเลยใช่ไหม
อือหือ
ตับ
โอ้โหสัตว์เอ้ยอือหือ
ไป
ขมลิ้นเลย เอาไว้ตรงนี้กัน
แต่อันนี้ อันนี้อันนี้กากหมู
อันนี้ก็ตับ
แล้วถ้าเกิดตับหมูอ่ะกินนะ
กินไม่ได้
อ๋อตับหมูก็ไม่กิน
คือคือกินตับอะไรไม่ได้เลย
ถ้าเกิดมึงกินแล้วแบบจะรู้สึกว่ามันขม ใช่ป่ะ
ใช่
คนเยอะแล้วว่ะ
คนเยอะมากเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวอาจต้องเก็บกล้องกันนะ สักแป๊บหนึ่ง อึ๊บแต่เนื้อสดจริงนะ เมื่อกี้เห็นแม่งจ้องหน้าผมอยู่
อะไรวะ
แม่งสด โอ้ยเฮียกูร้อนที่อะไรวะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนี้แถวนี้สาวๆเยอะสาวๆแบบฮอตๆเนี่ยเหมือนอยู่ในไฟเออร์ แต่แนะนำคุณผู้ชมว่าถ้ามานี่ต้องทำใจหน่อยนะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะเพราะข้างบนเป็นแบบหลังคาสังกะสีเฉยๆอะเขาไม่ได้แบบ ปุฉนวนอะไรนะคุณผู้ชม
ถนนกลางความร้อน
เออ
มึงเรียกหลังคาเขาว่าอะไรนะเมื่อกี้
หลังคาสังกะสีอะ
โอ้โห
เขาเรียกว่า
ต้องเรียกหลังคาเมทัลชีต
เมทัลชีทเมทัลชีท
คนโบราณเนี่ยมึงเกิดเกิดพศอะไรเนี่ย
อะไรนะ
เกิดพศอะไรเนี่ย
เกิดปีเดียวกับมึงไหลเหี้ย
อืมไม่เรียกหลังคาให้ให้เกียรติเทคโนโลยีเขาเลย
กูเริ่มเกลียดแล้ว เรามาตบท้ายกันด้วยเฉาก๊วยนะฮะ อันนี้เป็นเฉาก๊วยชากังลาวนะ ทำไมต้องชากังลาววะ รู้ประวัติไหม
เอาอีกแล้ว
อ่า
นั่นไง
ส่งให้มึงบ้างเป็นไงอะ
โอ้
เฉาก๊วยชากังลาวนี่ถือว่าเป็นเฉาก๊วยที่ ถือว่าอร่อยนะมันนึบๆไง นึบๆ
เขาบอกเฉาก๊วยชากังลาวเป็นเฉาก๊วยแท้
แล้วเฉาก๊วยอื่นอะเฉาก๊วยเกรด เอ เหรอ เอ บวกบวก
ไม่รู้
หลังจากเสียเหงื่อไป หลายน้ำมันได้เฉาก๊วยนี่คือแบบโอ้โหสดชื่นเลย ดีขึ้นเยอะ เอาคิดตังค์เลยครับ
นี่เจ้าของร้าน นี่ครับเจ้าของร้านอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เหี้ย
ครับผม
ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม
นี่ครับ เมื่อกี้ก็รอให้เจ้าของร้านเดินไปไกลๆก่อน <laughs> แล้วค่อยปิดคลิป <laughs> ไม่ใช่ก็สรุปว่าที่ร้านโกสาเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าที่คนเยอะเนี่ยเพราะว่าไม่มีที่ไปไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ของเขาอร่อยจริงๆ
ไม่ใช่
แล้วของแบบอย่างเนื้อตุ๋นเนี่ยผมชอบที่สุดเพราะว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยเขาตุ๋นตุ๋นแบบเปื่อยจริงๆเปื่อยมากรสชาติของน้ำซุปเนี่ยก็คือแบบแนะนำว่าถ้าเกิดมากินอ่ะก็อย่าไปพึ่งปรุงเพราะเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ปรุงแบบรสชาติโอเคนะมีเปรี้ยว
ใช่เขาปรุงมาระดับหนึ่งแล้ว
เปรี้ยวเผ็ดหวานมัน เนาะ
มันด้วยเหรอ
ก็มันหน่อยนึงอะ
อ๋อ
ลอยฟ่องเลยไม่เห็นเลยเหี้ย <laughs> ก็สรุปแล้วที่เนี่ยโอเครสชาติดีตามคำล่ำลือ ก็ผมให้ไปห้าเฉียบวันนี้สำหรับวันนี้ห้าเฉียบยังไงแล้ว
คลิปอื่นมันไม่มีเฉียบนี่หว่า อันนี้มันเพิ่งคิดได้
ยังไม่มีไง คุณคิดเลยคุณคิดว่าแป๊บเดียว
มึงคิดได้มันก็พูดมา
เออโอเคถ้าใครชอบให้ผมมารีวิวอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะขอร้องตอนนี้แบบจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย